เอาให้เขาเห็นเป็นผักเป็นกิจลักษณะ
ใช่ ใช่เพราะว่าเรามีแต่พูดพูดเดียวเขาจะเบื่อเราพูด
แมนแมน ทีนี้หนูห่อผักเหมือนแม่แม่แม่
หนูจะกินแล้วนะ
อ้ำหนึ่งซับเลยอ้ำ
หนึ่ง
กินไปเลยหนูอ้ำ
สอง
อร่อยไหมคะ
อืม
เดี๋ยวพริกปากก่อน
อื
โอ้ยดูสิ
ม
เฮ้ยแมงดา
ไม่เอา
โอเค ชะอม ไข่ ป้าได้กินไข่อันแมงดามาเสียบแต่น้องหนูนาจ๋าน้องหนูนารู้จักไหมไข่แมงดา
รู้จักที่อยู่ในเกิบหนู
ไม่เกิบหนู
ใช่ไหม แล้วถ้าไม่มาม่ากินมาม่าก็กลัวไง สิอิ่มแล้วเด้อ
ซีอิมแล้วเด้อคือซีอิมไว้แท้ ฮะคือซีอิมไว้แท้ค่ะ
ก็ต้องทำคลิปใหม่ๆเนาะ
ให้แม่กินผักด้วยใช่ไหมคะ จะได้ไม่อ้วนใช่ปะ
ใช่ทำไมหนูจะบอกให้แม่กินล่ะ
จ้า ป้าปนานะกินกับหนูนาเด้อค่ะคำแย่เช่นเรื่องหนึ่งสองรอ รอ
โอเคโอเครอหนู
เร็วจ้ำ
รอหนู รอหนู
อ่ำชนอ่ำ
ขอหน่อย ขอบคุณค่ะ
เอาให้เขาเห็นเป็นผักเป็นกิจลักษณะ
ใช่ ใช่เพราะว่าเรามีแต่พูดพูดเดียวเขาจะเบื่อเราพูด
แมนแมน ทีนี้หนูห่อผักเหมือนแม่แม่แม่
หนูจะกินแล้วนะ
อ้ำหนึ่งซับเลยอ้ำ
หนึ่ง
กินไปเลยหนูอ้ำ
สอง
อร่อยไหมคะ
อืม
เดี๋ยวพริกปากก่อน โอ้ยดูสิ
เฮ้ยมาม่ามาม่ากินมากินปากปลาได้ไหม
ไม่อย่าง <laughs> ปากปลากินได้ลูก
มาม่าเคยกินไหม
กินปากปลาปากเป็ดยิ่งอร่อยค่ะปากปลาปากเป็ดยิ่งอร่อยรู้ป่ะ ชนแก้ว ชนแก้วประชันว่า
อ้าวทำไมกิน
ชนผักกับแม่ เร็วหนึ่งสอง
รอก่อนรอก่อน
ชน ป้าปานาเพิ่นถามว่ายายนีกินผัก ล้างดีไหมล้างดีเจ้าค่ะผักนี่ล้างดี ล้างดีอิหลิค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านเด้อค่ะที่เป็นห่วงกราบขอบคุณค่ะ เอามาหนึ่ง โอเคค่ะ ทานเลย
ลำ
นี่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 
อยากกินก้างมันนะ
พรุ่งนี้น้องนาต้องไปทำพาสปอร์ตกับลุงแคทนะ เพราะว่าหนูต้องไปสวีเดนแล้วนะคะ โอเค
อย่าบอกสิ อย่าบอกสิมาม่า
ไปทำพาสปอร์ตป้าปานานะ จ๋า
<laughs> ดูเล็กจังเลย
ป้าปานานะ ป้าปานาที่ทำพาสปอร์ตจะรู้ว่าน้องหนูนาไปทำพาสปอร์ตไงครั้งที่แล้วจำได้ไหมที่ป้าปานานะบอกหนูนามามามา เห็นไหม สาธุให้น้องหนูนาได้คิวเร็วๆสันตัวลูก มาคำใหญ่ๆเอายัง
ย่านปะโถ
ฮะ
หนูย่านปะโถ
ยันปะโทปะโทปะโทปะทูนี่ติ
ปฏิโท โอ้ยปฏิโท ไม่ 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 บอกว่าหนูไม่เอา
แม่ขอโทษ ให้แม่กิน
มันน่าเกลียด
<laughs> แม่เคยกินนะคะมันอันนี้ซื้อทอดมาค่ะ
แต่ว่าทำไมกินอะไรอ่ะ แม่ตอนมาม่าเป็นเด็กมาม่าเคยกินมันหรอคะ
จ้าแม่เคยกินมันค่ะลูกตอนแม่เป็นเด็กเนี่ยมันก็ร้องอยู่ตามทุ่งนาแมงดามันเป็นไข่ แมงดามันจะจับอยู่ตาม
เอ้ยทำไมมันมี
มี
กินหัวมันทำไม กินหัวมันทำไม
หอม
มันไม่หอมมันน่าเกลียด
อย่าวิ่งหนีห่วย
ไม่ถ้าเดี๋ยวว่าไม่หนีถ้าหมามาจะเอามันใกล้หนู
โอเคแม่เข้ามาใกล้ๆแม่ค่ะอย่าหนีแม่ไปนะ
<laughs> มันอร่อยเหรอ
ก็กินมาตั้งแต่เด็กไง
มันอร่อยเหรอ อร่อยจริงเหรอ
เอามาละ
เฮ้ย ทำไมมันเหมือน frog มันเหมือน frog
มันกบเหรอคะ สวัสดีเพื่อนใช่ไหมล่ะ อยู่ตากล้องดูมันบอกสวัสดีเพื่อนแขนขึ้นครั้งหนึ่งใช่ไหม
เขาบอกว่าอยากกินหนูนะยายนี้
โอ้เหรอคะ
ใช
โอ้
่
เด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  เมื่อลูกบอกอยากกินแมงดา หัวใจแม่แทบสลาย
เอาเธอก็ดูมือเธอ
มีแต่น้ำมัน
มันเขี้ยว
สุดท้ายแม่ก็ทิ้งไว้หนึ่งตัว
<laughs>
ตายแล้วแมงดาจ๋า
ตายแล้ว
มันตายแล้วเด้แม่ก็บ่ได้ไปเอาตัวเป็นๆมากินดอกให้ฉันกินแน่ฉันอยากกิน
ต้องกิน
เมื่อลูกไม่ให้กินแมงดา
กินอันนี้กินผักเฉยๆแล้วร้องไห้
กินผักเฉยๆแล้วร้องไห้
เดี๋ยวหัวเราะก็ได้
ตบหลังให้เนี่ย ตึงตึง
เอาหลังตรงๆ
มา
ทำไมกินเยอะจังเลย
วันนี้ยังไม่กินข้าวนะคะวันนี้กินลมช้าง2 เม็ด กินกาแฟ
ลมสร้าง
จะ2 แก้วเนี่ยเพิ่งกินข้าวนี่แหละ
ถ้ามามาจะกินเห็ดด้วยนะ
เพคะเสด็จลูก
กินเห็ดด้วย ชอบเห็ดไหม
ชอบค่ะเดี๋ยวก่อนโอ้ย
ไม่กินเห็ดด้วยนะ
ค่ะค่ะ
หนูขอผักอันนี้หน่อย ขอบคุณค่ะ แม่หนูบอกว่าอย่าซิด อย่าซิด บอกว่าอย่าซิด ต้องกินผักด้วยต้องหัวเราะ
โอเค
หัวเราะไม่ใช่ร้องไห้
<laughs> คือรู้ว่า หัวเราะเลยนะ
พอแล้ว
โอ้ยพี่น้อง